สรรหาพาแดกวันนี้ อยู่บ้านเชฟหานเหมือนเดิมครับ แต่ว่าวันนี้เมนูต้มเนื้อ แต่พอดีเขาต้มไว้ก่อนละเลยมาไม่ทัน เพราะว่าสั่งต้มเนื้อไว้นี่ เลือด หม้อต้มเนื้อครับ
บ้าแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก็
คุณมาเฝ้าไอ้โกลงมากัดกัน
สุกแล้ว
กัดกันจอกแรก
เดี๋ยวสุกแล้วค่อยว่ากันว่ารสชาติจะแบบเชฟหานวันนี้จะปรุงอะไรผมกินครับ วันนี้สรรหาพาแดกกับเชฟหานคู่ใจผมครับ ต้มเนื้อต้มเนื้อเขาจะทำ รสชาติเป็นยังไงวันนี้ เดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับ ระหว่างรอต้มเนื้อของผมนะครับ ผมก็มาทำป้ายของบ้านเชฟหานครับ ป้ายเลี้ยงวัวเขา เดี๋ยวจะให้ดู โอ้ยกยากหนักครับนี่ ไม้สวยครับ ไม้สวย ระหว่างรอต้มเนื้ออยู่ครับ
อันนี้ที่ตรวจ
ระหว่างที่รอต้มเนื้อผมนะครับ นี่ก็ ทำป้ายฟาร์มวัวของเชฟหานผมเชฟหานคู่ใจผมครับนี่
ทำอะไร ติดป้าย
ป้ายฟาร์มวัวผม
ฟาร์มวัวครับ
เอาไอ้ปอมเขาไปซื้อจากไหนมาไม่รู้เขาไปเชียงใหม่ไปซื้อมา
ซื้ออะไร
ซื้อแผ่นอย่างนี้แหละเขาแกะสลักไปในส้มดีอ่ะ
นี่เลย อยู่ข้างหลัง
แกะสลักส้มดี
ของผมมันอยู่ข้างล่าง
นี่อยู่ข้างล่างครับป้ายอยู่ข้างล่างชื่อป้ายฮะระหว่างรอต้มเนื้อครับเชฟผมก็มีเวลาว่างเยอะ เขาก็เลยมาทำป้ายฟาร์มวัวเขา แล้วก็ จัดจ้านอยู่นะครับเนี่ยทุกอย่างเลยฮะ <laughs> แต่ไม่ทำป้ายกินนะครับ <laughs> รอรอครับรอ เดี๋ยวจะชื่อฟาร์มอะไรอยู่ที่ไหนนะบอกเขาหน่อยวัวที่ไหนฟาร์มวัวที่ไหนนะ
S บวก N สอสุธาวีฟาร์มกันทรลัก
เออ
ศรีสะเกษกันทรลักครับ
เออ เดี๋ยววันหลังก็ วัว100กว่าตัวนะครับก็เดี๋ยวไปดูได้นะครับ <laughs> ระหว่างรอต้มเนื้อนี่กินเลี้ยงวัวกินเนื้อวัวด้วย เราต้มเนื้อครับ <laughs> นะ
สนาพาแดดเนาะ
ลองครับลองดูนี่ยังไง
ยังรออีกครึ่งชั่วโมง
โอ้ เชฟหานคู่ใจของผมนี่ ไหนตักโชว์เนี่ย
วันนี้ต้มเปื่อย
ต้มเปื่อยเครื่องในครับ นี่ครับ เชฟหานของผมครับ
เปื่อยย่าง
เชฟคู่ใจทำอะไรก็อร่อย ถ้าเป็นผู้หญิงขอแต่งงานแล้วเนี่ยไม่เอา อยากกับเมียเลย
นี่มาเอาตะยุทธ์
โอ้ไม่เอาแล้วคนนี้ไม่เอา แก๊งสนาพระเดชนะครับ แต่ว่าตรวจทุกคนเลยนะครับ ทุกคนรอด รอกินต้มเนื้อกันอยู่
ต้มสิ้นต้มสิ้น
ต้มสิ้นครับ คือตรวจทุกคนแล้วครับ ทุกคนไม่มีนะครับ ผ่านทุกคนนะครับนี่ที่ว่ายืนอยู่เนี่ย
ติดกันทุกคน
ไม่รู้ไม่ติดนะติดทุกคน
แต่ว่าตรวจแล้วตรวจแล้วอันนี้คือพูดเล่นครับที่ว่าตรวจแล้วไม่มีจริงครับ รอกินต้มเนื้อนะครับเนี่ยเดี๋ยว ต้มเสร็จปั๊บ เดี๋ยวนี้จะกินโชว์เลยกินโชว์ที่ตามแฟนแฟนขอเลย ว่าผมไม่กินคำเดียววันนี้ผมจะกินหลายๆคำวันนี้
คันนี้กระเป๋าช้างเหรอวะเนี่ย
บอกเล่าเลยที
ใช่ดิกระเป๋าช้างเลย
บอกเล่าเลยทีหรอ
ต้มเนื้อต้มเนื้อมันนี่ต้มเนื้อ
กระเป๋าช้างเลยว่ะแต่ยุดจะเอามาแก้ไหม เอามาแก้ไหม ยุดเอามาแก้หน่อมือ
มันนี่สิกินต้มเนื้อกันเฮ้ยนี่
เอามาแก้วถ่า
จัดไปจัดไป
โอ้ ไอ้เต้จำเรื่องทำไม
เขาเจอแฟนคลับกระบะเมืองช้างเขาครับนี่
สวัสดีครับ
ลงให้เลยลงให้ครับ
เข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวลงให้เลยลง
ไม่ได้ไปหรอกวันนี้น่ะ
เข้าไป
อันนี้เลยนะเจอกันที่บ้านกระบะเมืองช้าง
จ๊ะเอ๋ ดีจ้าดีจ้า
นี่จ้ากระบะเมืองช้างครับ
ครับผม
เข้าไป
ไปก่อนพี่ครับครับครับ
เราไม่กักครับ ช่องผมฟรีตายครับ
เรา
เดี๋ยวภาษาเขมรกินต้มเนื้อเขาจะพูดว่าไง ฟังฟัง
โฮบ โฮบ
เราก็เป็นแอดมิน
สลัด
ใช่เอ็นนั่นคือ
ซ้าย
รองประธานคือ
แค่เนี้ย
สงอซ้าย
คนไหน
โฮบสลาซ้าย
เออเชิญชวนเชิญชวน
มาโฮบเลย
เออเชิญชวนเขากินแน่
เออไม่เอาบางคน
อ่ะ นี่โอ้
โอ้กระบือ
โฮบกับใบอันนี้
โอ้ย
ไม่ เออ
เจ๊ก็มั่วเหมือนกันว่ะ ฮะพูดใหม่ดิคำนี้ว่าไงนะโฮกกระบือโฮกกระบือเหรอ
โฮบสลาซ้าย้
โอ ตา
โฮบสลาซ้าย
ย
โฮบสลาซ้าย
เอออะไรนะ
โฮบสลาซ้ายกู
นี่เอาน้ำแข็งมาใส่ เพื่ออะไรครับนี่
เพื่อให้เปื่อยเร็ว
จริงเหรอวะ น้ำมันร้อนกับน้ำเย็นๆเนี่ยนะ
ไม่ลองไม่รู้
ตักขึ้นสูงๆดิ เขาต้องใส่น้ำแข็งด้วยสูตรเชฟหานผมนะครับ เชฟหานคู่ใจผม สรรหาพาแดกเนี่ยไม่รู้ว่าจะให้ผมแดกอะไรวันเนี้ย สูตรอะไรไม่รู้ครับ แต่ต้องแดกครับทำอะไรต้องแดกครับ เออ เชฟทำเลยบอกทำไมต้องแดกอะ ก็บอกคู่ใจแล้วก็ต้องแดกครับทำมาแล้วต้องแดกครับ เชนจบแล้วมาแล้วครับ
เดี๋ยว ชิมก่อน เอาแบบ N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  ชอบ N
ต้มแซ่บเครื่องในครับ สายขม
สุดยอด
สายขมต้องพึ่งนี่ครับ สายขม
ยอด
สายขมต้องใส่นี่ต้องใส่นี่
อย่าใส่อีก
ฮะ
อย่าใส่อีก
ใส่อีกซะเนาะจะแซ่บเนาะ
พอแล้ว
แล้วพอแล้วบ่
ขมเยอะมัน อร่อย
พอไหมเปื่อยไหม
เออ โอเค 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 มึงจะเป่าทำไม
ร้อน
ไอ้อร่อย
อันนี้จะไปต่อ
นี่ครับ
บางยุทธเนี่ยจะไปต่อ
ยึดไป
สรรหาพาแดกครับนี่
แต่ยุทธไปชิงตัวมาเลยเหรอ
ต้มเนื้อชามใหญ่
แต่ยุทธจะไปชิงตัวมาเลย
วันนี้ของเด็ดแน่นอน
อร่อยว่ะ
ก็คือสรรหาพาแดกอะเชฟหานคู่ใจผมทำให้อีกแล้วครับ
พอแล้ว
ก็
มึงวางลง
แบ่งกันตักใส่ถ้วยกินครับ
ดูดิ
เดี๋ยว
วันนี้ก็มัวแต่ไลฟ์สดไม่ได้กินเลยครับ
เข้าไปครับ
มันจะอันนี้ก่อน
เดี๋ยวตัก
บอกว่าช่วงนี้โควิดต้องแบ่งครับนะ
รสชาติดีรสชาติดีลองดูครับพี่น้องเอ้ย
รสชาติดีนี่การันตีนี่
เชฟหานเชฟหานมาลงมือเองเลย
เชฟหาน คู่ใจผมครับเนี่ย จัดให้ผมมาอีกแล้ว
แซ่บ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 หากินยากครับกินอยู่
เฮ้ยลองกิน
เขาไปบังหัน
ลองกิน
นี่ครับนี่ครับ
ลองกิน
แฟนคลับบอกมาว่า ทำไมกินนิดเดียวแต่ไม่ได้กินนี่
กินสัก3-4 คำ
กินเยอะวันนี้กินเยอะ ต้องใส่ถ้วยให้แบ่งมาครับให้เพื่อนๆกินบ้าง เปื่อยครับเปื่อย เฮ้ยเปื่อยจริงนี่
เปื่อยไหม
เปื่อย
นั่นแหละต้มเนื้อมันต้องเปื่อยถ้าต้มเนื้อไม่เปื่อยกินจะไม่อร่อยมันจะเหนียวๆหน่อยนะ
เปื่อยก็เปื่อย ได้ เปื่อย
มันต้องเปื่อยๆหน่อย
ไอ้มึงหลบสิ จะ
โอ้นี่ก็เก่าเหลือเกินแล้วก็เตะหงายท้องเลยเนี่ย
ชิม นี่ของชอบเนี่ย ชอบมาก
อาจจะพูดได้เพราะครับแต่ว่าเพื่อนกันพี่กัน
แซ่บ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  รสชาติคือ
ชิมย่างกินย่าง
เดี๋ยวจะชิมเลยจะชิมอยู่ ใช่ครับครับชิมไม่เป็น
อะไรอ้วน มึงหลบกูจะกินเบียร์
ถ้วยเลยครับนี่
ได้ยินเสียงจะหยุดฮอตอยู่เลย
กิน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 เลย
เออได้ยินเสียงพี่ทีไร มันติดไอ้นี่ไงหงไง
ต้มแซ่บเนื้อครับ
ไอ้หงมันเป็นสัตว์ไง หงเป็นเมน
ติดได้หงทองเหรอ
เออแล้วไอ้คุณก็มานอนเฝ้า
ไม่เหนียวเปื่อย
แล้วมันกัดกันอ่ะถ้าปกติมันไม่เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวได้เงิน 5,000 พรุ่งนี้จะพาไป
นี่ครับ
กูได้เงิน 5,000
ทำหมัน
เนี่ย
พาไปทำ
เปื่อยจริง
มาได้คอยเฮ็ดอะไรเองก็ได้แล้วคอยปาด
ฟันผมไม่ดีอยู่แล้วนี่เช
เฮ้ยไม่เอา
ฉีดยาสลบเขาปุ๊บแล้วก็พาปุ๊บแล้ว
ฟผมทำถูกใจมากเลยวันนี้
พาใส่เหยียบปุ๊บแล้วก็ปาดไข่ออกปุ๊บแล้วก็หยุด
บ้าแล้วมันจะอยู่กี่วันอาจจะรอด
โอ้ยเสียนี่
นี่เชฟผม
การันตี
อุ้ย
สรรหาพาแดก ที่ผ่านคู่ใจ
อร่อยว่ะ
อะไรวะ
แซ่บ อร่อยว่ะ
อร่อยอยู่อ่ะ
นี่ยอมแล้วครับเปื่อยจริง
หรือว่าไม่ได้กินนานวะ
สมพิษ
ผมกินได้เลย ฟันไม่ดีกินได้เนี่ย ต้มยศเปื่อยครับ
อันนี้อ่ะ มันต้มมันต้ม
นี่แล้วนี่
อันนี้พอดีเลย
แต่ว่าผมขมนิดนึง ผมบอกขม
ผมอำลำเลยอำลำ
เราพาไปกิน
ขมมากเลย <laughs> เอ็มผมมาก
ก่อยปลาสลิดโอปลาตะเพียน
ผมชอบขม
ก่อยปลาตะเพียน ไปหมดเลยเดี๋ยวพาไปกินก่อยปลาตะเพียนตะดมไปโอ้ตะดมมาอยากกินก่อยปลาตะเพียน
อร่อยจังเลยรสถึงอร่อยแล้ว
กับของเขาเห็นไหมโอ้เต็มไปเลย ไม่ได้กินเลยมันนะก่อยปลาตะเพียน
เคี้ยวได้เลย
ตะดมมัน
เสียบหลายพี่น้องเอ้ย
ลองเสิร์ฟเบิ่งซื้อ
น่ากินรสชาติ
ยำบ่ยากยำบ่ยาก
เฮ็ดสดๆเลย เฮ็ดสดๆป้าตกขึ้นมาเป็นเฮ็ดเลย ป้าสดๆตกขึ้นมาได้เฮ็ดเลย แต่ว่า เฮ็ดใส่หมูแดงขันหมูแดง ขาวเป็นปุ๊บเลย ขันหมูแดงเราบีบน้ำหมูแดงออก
เพิ่มช็อตเพิ่มช็อต
โอ้หมูแดงยังมีเลยแถวนั้นเนาะ ที่แรกว่าจะมีหมูแดงก็หาหมูแดงไปไหนไม่ใช่นั่นเว้ยหมูแดงอีเลยไม่ได้หั่งพี่
เนี่ย
อยู่ป่าเนาะ
อยู่ในป่าเนาะ
ชามอย่างใหญ่ เพิ่มช็อตเพิ่มช็อตผมเพิ่มช็อตเลยผมเพิ่มช็อตเลย
เนื้อกินต้มเนื้อ
ใช้ได้เพิ่มช็อตเลย
ต้มซีนต้มซีน
ต้มซีนกินป่ะ
ไหนอะพี่น่ะ
ซีน
ต้มซีน
เดี๋ยวเพิ่มช็อตเนี่ยเดี๋ยวตักใส่ถ้วยผมเพิ่มช็อต
ในหม้อหนู
เพิ่มหรือกินด้วย
ปรุงเองอ่ะ
ตักไปปรุงเองเด้อ
กินไปแล้วกินแล้วไม่กินแล้ว
ตักไปปรุงเอง
เออกินแล้ว
เดี๋ยวจะหมด
โอ้ยไม่กินเลย
แหมพี่ได้กินของดีๆไม่กินเลย
จัดไปนะครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่คิดถึงผัวเลย
โอ้ย
ผัวน่ะกินแต่ไก่น่องเดียวพอจบ
ผัว ฟังผัว ผัว ทำไม มีอะไรอย่างงี้
อร่อยครับ
ก็กินอะไรก็นั่นน่ะร้านปลาเกียวก็มีสั่งกินเลยอยากกินอะไรก็กินมันรออะไรปั้นน้ำมันเนี่ย
ได้ไก่วะ
น้ำซุปขมพอดี
ตำมะขามมาหน่อยเจ๊เกี้ยว
พอแล้ว
บอกทำพริกเกลือให้ไหมจะหมดไม่เอาเอาเกลืออย่างเดียวเห็นไหมความง่ายของมัน
เอาผมนะ อร่อย
ความมักง่ายของมัน
นะ นะ ออกแบบไปเร็วจะทำ
กินโชว์หน่อยพี่กินโชว์หน่อย
ไหน
ข้าวหาร
จะลองดู
เปื่อยพี่เปื่อย
รสชาติเป็นแบบไหน ลองชิมดูนะครับนี่ลองชิมดูเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยต้มเปื่อยต้มเปื่อย
โอ้ยได้10 บาทกำลังหนึ่งพอดีเลย
เปื่อยไม่ต้องเคี้ยวเลยพี่
เปื่อย
ละลายในปากเลย
ตักยากตักยากเดี๋ยว
ไงพี่
รสชาติคือ สุดยอดยอดยอด เนี่ยที่ผ่าน
เชฟหานคู่ใจผมมาอีกแล้วครับวันนี้
ลองดูนะครับพี่น้องเด้อมามามากินด้วยกันเนี่ยแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ
บอกแล้วคำเดียวมันดูไม่ได้พี่
เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยเปื่อยดีมากเลย
จัดไป
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอดเชฟผมอยู่แล้ว
รถหรอนะ เฮ้ยรถเหรอ
หยุดปากไม่ได้เลยครับตอนนี้
หลบหลบหลบ อร่อยว่ะ
บอกสาวเมนได้อร่อย
เจียนเจียน เจียนนะ เจียน นี่อันนี้เจียนเยอะอันนี้เจียนเยอะ
กดติดตามผมด้วยนะครับ สรรหาพาแดก นี่ครับ ทีมงานของผม
คำสองคำไม่พอเนี่ย
ไม่พอแล้วครับ
ยอดเลย
งานแฟนคลับแซวแล้วครับแฟนคลับแซวแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดเลย เชฟหาน
เชฟหานผม
ยอด100%
เปื่อยเปื่อยเปื่อย
มันมีผิดหวัง
ใครสนใจติดต่อได้
ติดตามเลยครับสรรหาพาแดก กดถูกใจ subscribe ใบมะกรูดขัดตะไคร้ใบมะกรูดอย่างเดียวพี่
กดไลค์กดแชร์ครับ
กดไลค์กดแชร์ครับนี่
ถ้าชอบถ้าชอบครับกดไลค์กดแชร์ให้เลยครับ
มีเบอร์โทร เอาเบอร์โทรได้เบอร์โทร
อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเนี่ยสุดยอดเนี่ยกับข้าว
สวัสดีครับ
ไม่ได้โม้เนี่ยจริง
กะเพราให้หน่อย
ช้างน้อยผมก็มาช้างน้อยก็มาว่าจะลาสักหน่อยช้างน้อยมา ช้างน้อยชิมยัง
ยังเลย
ช้างน้อยชิมเลย
ชิมอะไร
ชิมเนี่ยต้มเปื่อยเนี่ย เนื้อ
ฝั่งโน้นนะเว้ย ไม่เหนียว
กระรำพอหังโตสู้รอนะ
ชิมกัน เปื่อยไม่เปื่อยค่อยว่ากัน เปื่อยไหม ขอบคุณชิพันธ์คู่ใจผมอีกแล้วนะครับ งานนี้ สรรหาพาแดกไม่ผิดหวังแล้วครับ ขอบคุณครับ
ทำไมมีกุมารทองมานั่งด้วยล่ะ